ตื่นเช้าแล้วก็ไม่ได้ดูตารางรถไฟว่าวันนี้คือวันหยุดรถไฟเขาจะมาช้านิดหนึ่ง เราก็เลยต้องมายืนรอ 5.39 อีกประมาณ 9 นาที อันนี้คือสถานีรถไฟเขาจะไม่มารอกันนะเขาจะเช็คเวลาแต่พอดีวันนี้ลืมเช็คเวลา ก็เลยต้องมายืนหนาวแต่มันมีห้องสำหรับพักนะนี่ห้องนี้เป็นห้องที่ไม่หนาวเป็นห้องพักสำหรับเวลาหิมะตก เข้าไปอยู่ข้างในดีกว่าข้างนอกหนาว